สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องแอ้ RDD CAR นะคะ วันนี้นะคะ ใครที่รอกระบะตอนเดียว Toyota Revo มีเข้ามาแล้วนะคะพี่ๆ มีเข้ามาแล้วรถนี้มีมาไม่กี่คันนะคะรถนี้จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นพร้อมแครี่บอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจดป้ายฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นป้ายขาวฟ้านะคะ ก็คือตัวป้ายฟ้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของโดยสารเกิน เจ็ด ที่นั่ง เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันเกิน เจ็ด ที่นั่งได้ยังไงในเมื่อมันเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ นี่อ่ะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างทั้งหมด สอง คันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรถปี ยี่สิบ ใครที่รออยู่นะคะ หลังจากที่รถ Toyota Revo ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะสำหรับกระบะตอนเดียวมีเข้ามาแล้วอ่ะคันแรกนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแอ้พาดูรอบคันก่อนนะเหมือนเคยเลยนะคะ คือรถของเรายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดให้นะพี่ๆนะ ก็จะเป็นตามสภาพแบบนี้เลย เวลามาดูรถก็เป็นตามสภาพนี้เลย นี่อ่ะนี่ด้านหลัง Carry Boy นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเบาะสองแถวที่ท้ายกระบะ Carry Boy นะ ก็คือทำเบาะแบบนี้ก็คือจดในเล่มถูกต้องนะคะ ป้ายก็คือเป็นโดยสารเกิน เจ็ด ที่นั่งนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้พี่ๆเอาไปใช้งานได้ปกตินะ คือถ้าพี่ๆไม่ได้แบบเอ่อเอาไปโดยสารอะไรเนี่ย ก็ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ แต่ถ้าเพื่อความสบายใจก็สามารถเอาไปเปลี่ยนทะเบียนได้นะคะ สามารถไปจดเปลี่ยนทะเบียนได้เองได้เลยนะคะนะอ่ะเนี่ยอย่างตรงนี้ตำหนิตรงนี้นิดนึง ถ้าตัวอย่างเงี้ยจะไม่ได้มีใบเคลมให้นะคะ เพราะว่าตัวยางตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของ Carry Boy เนาะ มันจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของประกันนะคะ ก็จะเป็นแค่ตัวรถนะคะ นี่รอบคันแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ พี่ๆอ่ะด้านหน้ามีรอยแบบนี้นิดนึงนะคะ ก็เหมือนที่บอกทุกๆคลิปนะคะ ของเราจะให้เห็นรถสภาพเดิมตามการใช้งานจริงก่อนเนาะ ตัวนี้ก็คือรอยตามการใช้งานนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานเนาะ ก็จะมีเป็นใบเคลมให้นะคะ เก็บงานตามใบเคลมให้ได้นะคะ หรือพี่ๆจะเอาใบเคลมไปเก็บงานเองก็ได้นะคะ อันนี้คันแรก เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะ พาไปดูภายในกันค่ะ นี่เลยเปิดมานะคะ เปิดมาภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรถปี ยี่สิบ นะคะพี่ๆนะ นี่ถ้าเบาะขาดอะไรแบบนี้ก็คือตามสภาพเลยนะคะ แต่ว่าความสะอาดเนี่ย เดี๋ยวน้องแอ้ล้างสปาทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบพี่ๆไม่ต้องกังวลนะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้ไมล์อยู่ที่ หก หมื่นหกพัน กิโลนะคะ วิ่งไปแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลนะคะ รถปี ยี่สิบ อายุ ห้า ปีนะ ในส่วนของกุญแจคันนี้มีให้ไปทั้งหมด สอง ดอกเนาะ แล้วก็จะมีกุญแจสำรองด้วย แล้วก็มีกุญแจแครี่บอยนะ แล้วก็กุญแจยางอะไหล่นะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือตามสภาพเลยนะ ของแอจะขายตามสภาพเลยนะคะ มีดอกเดียวก็ดอกเดียวนะกุญแจนะ แต่ว่ารถเนี่ยทุกคันคือเข้าศูนย์ตามระยะตามรอบตามระบบทุกคันนะคะ แล้วก็ไมล์แท้แน่นอนนะ ซื้อสดไม่มีแวตนะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปบอกราคากันท้ายคลิปดีกว่าเนาะอ่ะ ยางนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้จะเป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ ยางปี ยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างดีกว่า ไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างนะคะ นี่ ก็คือเอามาให้ชมตัวอย่างนะคะสองคันนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ Standard Cab เครื่อง สองจุดสี่ นะพี่รถปี ยี่สิบ นะ นี่ รอบคัน รอบคัน หมุนรอบคันให้ชมก่อนนะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะล็อตนี้นะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนี่ย เป็นเบาะสองแถวแบบนี้พี่ๆสามารถถอดออกได้นะคะ ถอดออกได้ถ้าไม่ใช้งานนะคะ ป้ายถ้าแบบอยากได้เป็นป้ายดำป้ายเขียวพี่ก็สามารถไปจด เองได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะพี่ๆจะเป็นซื้อสดเท่านั้นนะคะสำหรับตัวกระบะป้ายฟ้าแบบนี้นี่รอบคันแทบไม่มีรอยเลยนะล็อตนี้คือจะบอกว่าทุกคันที่เห็นนะตอนนี้นะคะแง่เห็นจริงๆมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะไม่หลักหมื่นทั้งนั้นนะไม่หลักหมื่นทั้งนั้น เดี๋ยวพาไปดูคันนี้ว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่คันนี้ก็ไมล์หกหมื่นนะไมล์หกหมื่นแปดพันกิโลนะคะพี่พี่ไมล์หกหมื่นแปดพันกิโลแล้วก็ตัวสำเนาเล่มนะคะของเราเอกสารชัดเจนนะคะพี่พี่เป็นของบริษัทอาคาเนแคปิตอลนะคะลำดับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นรถมือเดียวเลยนะนี่จดปี ยี่สิบ นะคะ ถูกต้องทั้งหมดเอกสารชัดเจนนะคะ คันนี้นะคะนี่อย่างที่บอกนะคะ คันนี้มีกุญแจให้หนึ่งดอกเนาะคันเมื่อกี้มีสองดอกอ๋อสองดอกสองดอกโทษทีค่ะ มองไม่เห็นได้ยังไงกุญแจเบลอ <laughs> นะคะอ่ะก็มีให้สองดอกนะคะ ก็มีกุญแจสำรองกุญแจแครี่บอยกุญแจยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะคะ เช่นเดียวกันทั้งสองคันเลย แล้วก็มีให้เลือกเพิ่มเติมอีกสองคันนะคะ มีทั้งหมดประมาณ สามสี่ คันนะคะอ่ะไปดูที่ยางคันนี้ยางปีอะไรนะคะ คันนี้ยางปีอะไร คันนี้ยางปียี่สิบสามนะคะอันนี้ดูแล maintenance มาให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยนะคะ ใครที่หาตามหากระบะตอนเดียวอยู่นะคะสมเอ่อ Toyota Revo Standard Cab เครื่อง สอง จุดสี่ นะ แบบนี้ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ถ้าพี่ๆ ไม่ได้แบบจะไปจดทะเบียนเปลี่ยนป้ายอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้งานได้ปกตามปกติเลยไม่ผิดกฎหมายนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ให้ดูนะ รถปี ยี่สิบ นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ราคานะคะ สามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะคะ ภายใต้บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ หรือว่ารถดีเด็ดนั่นเองนะ หรือว่ารถดีเด็ดนั่นเองนะคะ ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ รถเข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานนะ ประวัติชัดเจนตรวจสอบได้ทุกคันนะคะ ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีย้อมแมวนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีไฟไหม้นะคะ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์นะคะ ไมล์แท้ทุกคัน ตามการใช้งานจริงและของเราคือให้เห็นสภาพตามการใช้งานจริงก่อนส่งมอบล้างสปาทำความสะอาดให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวการเก็บรอยตามใบเคลมนะคะ เก็บรอยรอบคันเนี่ยก็คือแล้วแต่พี่ๆเลยนะคะ ว่าจะให้น้องแอ้เก็บงานให้หรือว่าเอาไปเก็บงานเองนะคะ ก็จะมีค่าเอ็กเซตตามใบเคลมแล้วแต่คันนะคะ แล้วแต่คันเนาะรอยมากรอยน้อยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณพันถึงแปดพันนะคะ แล้วแต่คันนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทในส่วนของค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อย บาท ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว ราคาไหนราคานั้นสำหรับรุ่นนี้ Toyota Revo นะคะ Standard Cab เครื่อง สองจุดสี่ ปี ยี่สิบ ราคา สามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ก็คือราคานี้เลยไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ พี่ๆชำระเพิ่มแค่ค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็ค่า Accept ตามใบเคลมแล้วแต่คันนะคะ โอเค ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อหาน้องแอ้ RDD CAR นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือว่าแอดบ้านเขียวมาก็ได้นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้นะพี่ๆนะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องแอ้ RDD CAR ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรถอะไรมาให้ชมกัน ต้องรอติดตามนะคะ กด Subscribe ให้กันด้วย กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากช่องน้องแอ้ RDD CAR ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย